ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้สามแสบพาเพลินด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูยำขนมจีนกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยยำขนมจีนก็ต้องมีขนมจีนนะครับ แล้วก็มีปลาทูนะครับ ซึ่งผมได้แกะก้างไว้บ้างแล้วนะครับ แล้วก็มีมะนาวถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็มีนี่เป็นต้นต้นหอมนะครับ แล้วก็หัวหอมเนาะ แล้วก็มีพริกนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวนะครับ หรือจะเป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวได้หมดนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้ารสมือแม่นะครับ ยี่ห้อนี้อร่อยจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มายำกันเลยนะครับ แล้วเรามีหมูยอด้วยนะครับ เพื่อนๆ เราใส่หมูยอด้วยนะครับ เราใส่น้ำปลาร้ากันก่อนเลยนะครับ เพื่อเอามาละลายแซ่บแน่ครับรสมือแม่ไม่ต้องกลัวเลยยี่ห้อนี้ แล้วก็ละลายนะครับ ละลายให้น้ำตาลกับน้ำปลาร้าเป็นเข้ากันเลยนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเลยแล้วต้องมีพริก พริกสดด้วยนะครับ พริกแกว แต่ผมลืมออกมาตู้จากตู้เย็นนะครับ นะครับ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเห็นไหมครับ เพื่อนๆ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ อ่า เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่มะนาวนะครับ บีบมะนาวลงไปเลยมะนาวลูกละหกบาทครับเพื่อนๆ ลูกลูกโอ้โหหน่อยเดียว ลูกละหกบาท มะนาวแพงมากนะครับช่วงนี้ ต้นที่บ้านก็ยังไม่ออกลูกเลยนะครับ โอเคโอเค เปรี้ยวๆหวานๆแล้วครับ สามารถเปรี้ยวได้อีกนิดนึง เสร็จแล้วใส่พริกเลยนะครับ พริกป่น ใส่พริกป่นลงไปนะครับ พริกป่น ใส่นิดนึงก็ได้นะครับ พริกป่นลงไป ใส่พริกเม็ดลงไปนะครับ พริกเม็ดลงไป นี่ครับเพื่อนๆ อืม ผงนัวสักหน่อยนะครับ เพื่อความอร่อย เสร็จแล้ว ใส่ลงไปเลยครับ ปลาทู ใส่ปลาทูลงไปเลยอุ้ยผมเจอก้างเดี๋ยวแป๊บนะครับ ปลาทูลงไปเลย ครับคลุกเคล้าปลาทูแล้วก็ หมูย่อนะครับ ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้ากันเลยนะครับ ปลาทูกับหมูย่อ แล้วใส่ ขนมจีนนะครับ ขนมจีนใส่ขนมจีนลงไปเลยนะครับ เกลี่ยสักนิดนึง นะครับใส่ขนมจีนลงไป โอ้ยขนมจีนแม่ค้านานหรือเปล่าเนี่ยไม่ขนมจีน แบบ พอได้ขนมจีนมาแล้วคลุกเลยครับเพื่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ คลุกเคล้าไปเลย ครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าเสร็จปุ๊บใส่ ถั่วฝักยาวเลยครับโอ้ยผมลืมใส่อันนี้ครับเพื่อนๆลืมใส่หอม ใส่ทีหลังได้เหมือนกันครับ เราทำกินเองไม่เป็นไรนะครับ ใส่ ต้นหอมมีอยู่หน่อยหนึ่งครับ ไปเด็ดจากไปตัดจากต้นหลังบ้านมานะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับเป็นไงบ้างครับน่ากินไหมครับผม เสร็จแล้วนะครับ
นี่นะครับพี่ๆเสร็จแล้วนะครับ น่ากินไหมครับผม เสร็จแล้วนะครับยำขนมจีนสูตรชายเอนะครับ